เอาละครับผมกราบสวัสดีครับเราสู่ช่องซิ่งนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ThaiMon สองพันยี่สิบห้า กันแล้วนะครับผมเกมโปเกมอนมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะฮะผ่าน Emulator แอล ดี Player Nox Player BlueStacks ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เช่นกันนะฮะเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะคุณดูนะมันจอใหญ่จุใจดีนะฮะและทุกวันอังคารครับผมไทมอนจะมีการอัปเดตใหม่นะครับผมนะสำหรับวันนี้เนี่ยมีการอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะฮะพร้อมเปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับผมเพิ่มเข้ามาใหม่กิจกรรมจัดอันดับสะสมเติมเงินนะฮะมูลค่ารวมกว่าสามล้าน point นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกตุลาเวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า หรือว่าก่อนเที่ยงคืนนั่นเองนะคุณดูนะแล้วก็ไทมอนพาร์ทซีซั่นแปดอัปเดตเข้ามาแล้วครับผมนะโอ้โห ซีซั่นที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับไทมอนนะฮะของรางวัลเนี่ยมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น point นะฮะวันนี้จนถึงวันที่สองพฤศจิกายนนะครับผมเวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า เช่นกันและฉายาใหม่นะครับผมนะเป็นของ season pass นะฮะซีซั่นที่แปดนะครับผมเพิ่ม speed ห้าเปอร์เซ็นต์ speed สองพัน หน่วยแล้วก็ cri damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้เฉพาะคนที่เติมฉายาเท่านั้นนะคนดูถึงจะมีสิทธิ์ได้นะฮะ แล้วก็เทรนเนอร์ครับผมเป็นเทรนเนอร์พาร์ทโอโนกินะฮะเฉพาะไทยพาร์ทนะครับผมไทมอนพาร์ทเนาะเป็น พี เอ ที เค นะฮะหรือว่าโจมตีกายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เทรนเนอร์เชเลนครับผมอุ้ยได้เทรนเนอร์สองตัวเลยเหรอคนดูรอบนี้เทรนเนอร์เชเลนครับผมนะในไทมอนพาร์ทนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นโจมตีแบบเวทนะครับผมหรือว่า เอส พี เอ ที เค เนาะแล้วก็เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้โหเติมรอบนี้รอบเดียวได้เทรนเนอร์สองตัวเลยนะครับผมสำหรับอ่าซีซั่นแปดเนาะแล้วก็แพ็กเกจจำกัดเวลาโคตรคุ้มนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามตุลาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจเข้ามาบ้างเนาะรวมไปถึงกิจกรรมสะสมรายสัปดาห์วันนี้จนถึงวันที่แปดอ่าวันที่หกนะครับผมนะเดือนตุลานะฮะหกแปดนะครับผมแล้วก็เป็นกิจกรรมสะสมรายเดือนเนาะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหกแปดนะครับผมกิจกรรมเติมเงินสี่สิบห้าเท่าแล้วก็เพิ่มบอสโลกนะครับผมนะอ่านี้จะเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตู้อัญเชิญนะคนดูอ่าจะเป็นทางด้านของอุ้ย กวางเข้ามาว่ะคนดูแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นกาดอนโอ้โห สายฟรียิ้มหวานเลยครับผมทั้งกวางทั้งกาดอนนะฮะคือสองตัวนี้เนี่ยติด meta ทั้งคู่นะครับผมนะเป็นตัวที่จำเป็นต้องใช้ทั้งสองตัวเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้างเดี๋ยวผม ไอ ดี สายฟรีเดี๋ยวต้องเข้าแล้วนะครับผมนะ ไอ ดี สายฟรีเดี๋ยวต้องสุ่มไว้ละ อ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมสะสมเติมเงินนะเติมเงินสูงสุดนะฮะสามล้านนะครับผมมูลค่ารวมกว่าสามล้านเนาะวันนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะคนดูนะพอดีผมไปแบบฟอกฟันมาฟอกฟันขาวนั่นแหละแล้วก็ปากข้างล่างอ่ะโอ้โหตอนนี้แม่งเป็นแผลหมดเลยคนดูเจ็บปากชิบหายเลยครับผมนะมันอาจจะแบบเสียงแปลกๆคำพูดคำจาเหมือนพูดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยยังไงขออภัยด้วยอันนี้คือแบบทำเต็มที่แล้วนะฮะมันพูดได้แค่นี้จริงๆเพราะว่าโอ้โหข้างข้างล่างปากนี่คือแบบมีแต่แผลทั้งนั้นเลยนะเขาดูไม่ไหวเลยวันนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของ กิจกรรมนะฮะเติมเงินโปรโมชั่นสี่สิบห้าเท่าครับผมทุกจำนวนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันมีสะสมเติมเงินเนาะมันก็เลยได้แค่สี่สิบห้าเท่านะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นไทมอนพาสซีซั่นแปดนะฮะซีซั่นแปดนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของปิกาจูเนาะเติมครบประมาณ สี่ห้าพัน ถ้าช่วงไหนเติมห้าสิบเท่าอ่ะประมาณ สามสี่ พันก็ได้ละนะปิกาจูนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตัว แปดพัน เนาะซันนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับผมจากตู้โปเกมอนใหม่ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ นี่ไงคนดู หน้าแรกเลยน้องเซอร์เนียสแล้วก็ทางด้านของเอ่อ กาดอนเนาะเซอร์เนียสแล้วก็กาดอนนะฮะกวางแล้วก็ไอตัวเผาไหม้นั่นแหละไอสองตัวนี้เนี่ยเก่งทั้งคู่แต่ช่วง end game เนี่ยกาดอนจะไปได้ไกลกว่านะครับผมนะไอกาดอนนี่ผมรีวิวไปแล้วนะจับยืนคู่กับลิซาดอนเอ็กนี่เผาโคตรแรงแล้วก็มีวิตินี่ด้วยยิ่งตึงเข้าไปใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยเอาเซอร์เนียสไว้ก่อนเวลาโดนอ่าตัวอื่นตีตัวอื่นจะได้ไม่ตายนะครับผมนะมันเอาไว้แชร์ damage นะฮะเวลาแบบเอาเซอร์เนียสลงทีมมันจะมีสายแบบเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆนั่นแหละนะครับผมนะมันจะทำให้ทีมของเรามันยืนได้นานขึ้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูแพ็กเกจใหม่หน่อยสิมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แพ็กเกจใหม่รอบนี้แพ็กจำกัดเวลาโอ้คนดูได้บิสาดคิงเลยว่ะ บิสาดคิงครับผมนะ สามหมื่นห้าพัน point ฮะ โอ้โหปกติเนี่ยเราต้องไปสุ่มเอานะคนดูนะแต่อันนี้คือซื้อเอาได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของแต่บิสาดคิงอ่ะเดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนนะบิสาดคิงเนี่ยถ้ามือใหม่สายฟรีจะเล่นนะแนะนำว่าให้หาอาวุธเฉพาะก่อนถ้ายังไม่มีอาวุธเฉพาะแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นนะฮะแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อมาหรือสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่นะครับผมนะอยากจะเล่นตัวนี้อยู่แล้วนะคนดูอยากจะเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะฮะแนะนำว่าให้ซื้ออาวุธนะครับผมนะมันถึงจะเก่งนะฮะซื้อตัวนี้มาเลยนะฮะซื้อตัวนี้มาเลยแล้วก็ไปซื้ออาวุธตามหลังถึงจะเก่งแต่ถ้าเป็นแบบสายเติมน้อยสายฟรีนะที่แบบเล่นกิจกรรมแล้วสะสมอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วเราไม่คิดจะซื้ออาวุธหรือไม่คิดจะสุ่มอาวุธอยู่แล้วนะ ไอตัวบิสาดคิงอย่าไปหาทำนะคนดูกระจอกงอกง่อยมากผมเคยลองมาละนะครับผมนะไม่มีอาวุธเฉพาะเนี่ยไม่เก่งเลยแต่ถ้าเราตั้งใจไว้แล้วว่าเออ อนาคตข้างหน้ากูเติมเพิ่มแน่นะฮะกูจัดแน่นอนเติมเพิ่มยังไงก็อัดสุดแน่นอนตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ สามหมื่นห้าพัน point ยังไงก็คุ้มนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับผมนะเป็นเบนโตะเนาะสำหรับใครที่มาเล่นใหม่อันนี้คุ้มที่สุดละนะครับผมนะคุ้มที่สุดละเพราะว่าเราไปซื้อเองไปซื้อแยกอ่ะมันจะแพงกว่าอันนี้ได้ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม สองพันห้าร้อย เนี่ย แปดพัน point นะฮะแต่ได้แค่เบนโตะอย่างเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู สองพันห้าร้อย เนี่ยจะได้ แปดพัน ใช่ไหมอันนี้นี่เห็นไหม อันเนี้ย ห้าพัน เห็นไหม ห้าพัน point ได้ สองพัน นี่ ห้าพัน point ได้ สองพัน นะ แล้วลองไปเปรียบเทียบกับอันนี้ดู เนี่ยฮะลองเปรียบเทียบกับอันนี้ดู อันเนี้ย แปดพัน ได้ สองพันห้าร้อย เพิ่มมาอีก สามพัน ได้ไอตัวน้ำเบอร์รี่น้ำเบอร์รี่เนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไรใช่ไหมเอามา up level ตัวละครครับผมเอามา up level โปเกมอนฮะน้ำเบอร์รี่เนี่ยถ้าไปซื้อแยกก็มีเหมือนกันนะคุณดูนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู น้ำเบอร์รี่เนี่ยเห็นไหมน้ำเบอร์รี่เนี่ย สามพันห้าร้อย ได้มา หนึ่งพัน นะฮะ สามพันห้าร้อย ได้มาแค่ หนึ่งพัน นะฮะแต่อันนี้เนี่ยรวมสองอันนะเป็น แปดพันห้าร้อย ใช่ไหมได้มา สองพัน กับ หนึ่งพัน นะ เป็น แปดพันห้าร้อย นะแต่ถ้าเรามาซื้อตรงนี้นะฮะถ้าเรามาซื้อตรงนี้เนี่ย แปดพัน ได้มา สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย แล้วก็ได้ทางด้านของ diamond มาอีก สามหมื่น เลยนะคนดูอันเนี้ยคือยังไงก็คุ้มนะครับผมนะยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นซื้อตรงนี้ดีกว่านะฮะ แต่ว่ามันซื้อได้แค่อันเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมแพ็กจำกัดเวลาเนี่ยซื้อได้แค่อันเดียวหมดแล้วหมดเลยส่วนอันนี้ก็คุ้มนะครับผมนะอันนี้ก็คุ้มคือคุ้มทุกอันนะที่มาใหม่เนี่ยคือคุ้มทุกอันนะฮะแน่ แต่ที่ผมจะซื้อเนี่ยจะเป็นของ วี สิบ วี สิบแปด นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับผมนะเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับผมนี่ได้ Master Ball แล้วก็ได้หินอเนกประสงค์สีชมพูอย่างละห้าสิบก้อนนะฮะ Master Ball นี่คือคุ้มนะฮะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยโทเค็นของโคนี่ผมเหลือๆอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงต้องได้กดใช้อยู่แล้วเนาะส่วนอันอื่นๆนะครับผมนั่นก็คือ pass นะฮะ pass เดี๋ยวเราไปดูดิว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่สำหรับ pass รอบใหม่นะคนดูนะ pass รอบใหม่เนี่ยจะมีเกงก้านะฮะเกงก้านี้นะครับผมนะหนึ่งตัวแล้วก็เลโคซ่าครับผมไอ้นี่นี่สามารถพัฒนาร่างเป็นร่าง Mega ได้นะครับผมนะอ่าอันนี้ได้มาอีกหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของไหนดูซิ เอ่อ โปเกมอนมีอีกไหมเนี่ยโอ้ส่วนใหญ่จะเป็นของอัพ ตัวละครทั้งนั้นเลยนะคนดู เนี่ยจะเป็นหินศักยภาพนะแล้วก็ของอัพพวกหัวใจอ่ะนะครับผมนะ ค่าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ทั้งนั้นเลยโปเกมอนมีสองตัวนะเมื่อกี้เท่าที่เห็น อ่ะเดี๋ยวเลื่อนดูหลังๆก่อนเผื่อเจออะไรที่มันแบบดีกว่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นของอัพประดับแล้วก็อัพตัวละครทั้งนั้นเลยคนดูรอบนี้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันจะมีกล่อง V วี สอง อยู่ แล้วก็กล่อง วี หนึ่ง วี สอง ตอนเลเวลสองร้อยยี่สิบนะฮะ แล้วก็เลเวลสองร้อยสี่สิบได้กล่อง วี สาม วี สี่ นะฮะ แล้วก็ตอนเลเวลอ่าสองร้อยหกสิบเป็นกล่อง วี ห้า วี หก นะครับผม แล้วก็ทางด้านของ สองร้อยแปดสิบเนี่ยจะเป็นอาวุธนะฮะระดับตำนาน อันนี้แบบสุ่มนะคนดูนะ แล้วก็ ticket ครับผมนะ แล้วก็ ticket ฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านของ เศษอเนกประสงค์โปเกมอนตำนาน แล้วก็ Master Ball นะฮะ ส่วนอันนี้เลเวลสามร้อยอันนี้จะเป็นกล่องตำนาน วี สอง แล้วก็ตั๋วการันตีนะครับผมนะหนึ่งใบนะฮะ แต่ว่าไอตัวเศษแดงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปรวมทีเดียวนะฮะ ตอนเราซื้อเราค่อยไปรวมทีเดียวนะคนดู แล้วก็ตั๋วการันตีระดับตำนานนะฮะ แล้วก็กล่องอาวุธตำนาน วี สาม นะคนดู อันนี้อ่ะ อันนี้เลเวลสามร้อยสี่สิบ โอ้ มันหลังๆมาทุก ยี่สิบ เลเวลเลยนะคนดูนะ ทุก ยี่สิบ เลเวลเนี่ยจะได้ของ rare นะฮะ แต่มันจะเป็นช่วงแบบหลังๆหน่อยนะคนดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นช่วงหลังๆหน่อยนะฮะ เนี่ยทุกสิบเลเวลยี่สิบเลเวลเนี่ยจะได้ของแบบ ของโหดๆตลอดเลยเห็นไหม จะได้ของโหดๆตลอดนะฮะ เนี่ยสามร้อยสี่สิบ แล้วก็สามร้อยห้าสิบนี่ ได้มาตลอด แล้วก็สามร้อยหกสิบนะฮะ เป็นอ่า วี ห้า นะคนดู แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห เศษแดงเนี่ยจากที่นับๆนะ น่าจะประมาณ สองพัน เศษได้นะคนดู สองพัน กว่าๆเลยแหละ แล้วก็ไอตัวบอลเนี่ยผมว่าร้อยลูกต้องมีอ่ะร้อยกว่าลูกต้องมีเลยนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เป็นฉายาที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปเนาะ ฉายาแล้วก็เป็นตัวละคร อ๋อ ไอตัว มันมีให้เลือกว่ะ มันไม่ได้ได้สองตัวนะ โอโนกิกับทางด้านของเชเลนนะฮะ มันมีให้เลือกนะครับผม เอาตัวไหนก็ได้ตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ได้สองตัวนะคนดู เออ มันได้แค่ตัวเดียว มันได้แค่ตัวเดียวนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นสายเวทเนี่ย ก็เอาตัวโอโนกิ ถ้าเป็นสายกายภาพก็เป็นเชเลนใช่ไหมเฮ้ย เชเลนนี้เวทหรือกายภาพวะเดี๋ยวผมดูดิ ถ้าเกิดว่าเป็นไอตัวโอโนกิ อ๋อ โอโนกิเป็นกายภาพ เชเลนเป็นสายเวทท่านผู้ชม โอโนกิกายภาพนะฮะ ถ้าใครเล่นเป็นสายเวทต้องเอาเชเลนนะฮะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ได้เศษชมพูมาด้วย ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ แต่ผมจะเอาโปเกบอลนะ Master Ball หลังๆมาคือจำเป็นมากหาโคตรยากนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเอา Master Ball นะฮะ ส่วนของอื่นๆเนี่ยนะครับผมนะก็เป็นพวกบอสพวกอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวเราก็รอดูก็แล้วกันนะฮะ ไหนดูซิมีอะไรอีกบ้างนะฮะ กิจสะสมเติมเงินนี่หว่า เออ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ครบห้าสิบนะครับผมนะ ได้พวกเบนโตะเนาะ แล้วก็นี้เก้าสิบ เก้าสิบรอบนี้นะ อันนี้เป็นรายสัปดาห์นะคนดู สะสมรายสัปดาห์นะ นี่ได้เป็นของอัพศักยภาพนะครับผม ส่วนหนึ่งร้อยหกสิบอันนี้เป็นเหรียญอัพค่าความพยายามนะฮะแล้วก็สองร้อยยี่สิบเนี่ยได้อัพค่าพยายามแล้วก็พวกชิปเนาะพวกชิปนะฮะแล้วก็สองร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นพวกเบนโตะแล้วก็กล่องมิตรภาพนะครับผมส่วนอันนี้อัพแต้มพรสวรรค์นะครับผมนะอ่าอัพแต้มพรสวรรค์ใครอยากจะเน้นสายไหนพวกมังกรสายฟ้านะฮะไอ้พวกทางด้านของพลังจิตหรืออะไรเนี่ยอยากจะเน้นอันไหนก็จัดอันนั้นได้เลยนะแต้มพรสวรรค์ตรงนี้แต่ของผมนี่มันล้นๆอยู่แล้วนะ ของผมมันล้นๆอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ยอันนี้คือสำคัญมากนะฮะเพิ่ม stat ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้เนี่ยแล้วก็อันนี้สามร้อยนะฮะ สามร้อยได้หินหินศักยภาพฟ้า หมื่นสองพัน แล้วก็อ่าชมพู หกพัน นะ ความพยายามห้าร้อยแล้วก็อัพชิปนะครับผมอันนี้ได้มาแปดร้อยอันนี้สามร้อยแปดสิบตั้งแต่สามร้อยแปดสิบไปเนี่ยเริ่มที่จะได้เป็นหินชมพูแล้วนะคนดูนะหินชมพู Master Ball อ่าอเนกประสงค์แล้วก็อ่า หินอัพดาวในตำนานนะฮะตั้งแต่สามร้อยแปดสิบนะครับผมจนถึงแปดร้อยเนาะนี่จะได้ประมาณนี้เลยนะฮะเต็มสุดก็คือแปดร้อยนะคนดูได้บอลสิบห้า หินอ่าชมพูสิบลูกนะครับผมนะเศษแดง สองพันสี่ร้อย แล้วก็เศษชมพูสองร้อยนะท่านผู้ชมที่เหลือก็เป็นของอัพอ่าทางด้านของ ค่าความพยายามนะฮะตามนี้เลยนะอันนี้คือของรายสัปดาห์เนาะส่วนต่อมาไปขอรายเดือนครับผม ของรายเดือนเนี่ยจะมีน้ำเบอร์รี่นะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบช่วงเริ่มต้นน่ะสำคัญนะไอ้พวกเนี้ยช่วงเริ่มต้นสำคัญแล้วก็นี้สามร้อยนะได้ตามนี้เลยนี่ของอัพหัวใจเนาะค่ามิตรภาพนะฮะ ได้ทางด้านของเศษชมพูเศษแดงนะของอัพแต้มพรสวรรค์อันนี้หกร้อย หกร้อยเนี่ยจะเริ่มได้ชิปรูนแล้วคนดูชิปแดงรูนแดงแบบเลือกได้นะฮะอย่างละสิบกล่องนะคนดูนะแล้วก็ได้ โปเกบอลนะฮะสิบห้าลูกนะครับผมแล้วก็อันนี้สี่ร้อยเนาะชมพูหนึ่งร้อย เก้าร้อยเนี่ยก็จะเริ่มได้เป็นอ่าทางด้านของโปเกบอลละจริงๆมันเริ่มได้ตั้งแต่ตอนสามร้อยแล้วนะคนดูนะแต่ว่าตอนเก้าร้อยเนี่ยจะได้เป็นเศษอ่าอเนกประสงค์สีชมพูนะฮะโอ้ผมว่าเดือนนี้เนี่ยได้เยอะนะคนดูนะเดือนนี้เนี่ยผมว่าได้เยอะนะเนี่ยดูดิ สิบ ยี่สิบยี่สิบห้า สี่สิบห้าลูก สี่สิบห้าโอ้ได้ร้อยสี่สิบห้าก้อนนะคนดู หินอเนกประสงค์ชมพูร้อยสี่สิบห้าเม็ดครับผมนะแล้วก็ไอตัวพวก เศษชมพูเนี่ยรวมๆแล้วน่าจะประมาณเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยหนึ่งพัน พันสี่ตีไปกลมๆนะเอ้ยพันสามพันสาม พันสาม เอ่อ สองพัน สามพัน สี่พันประมาณสี่พันนะฮะเศษแดงประมาณสี่พันเศษแล้วก็เศษชมพูไหนดูสิ เศษชมพู อ่ะสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย แปดร้อย เอ่อแปดร้อยอันนี้เป็นพันพันแปดร้อยเนาะนี่อันนี้รวมกันเป็นพัน พันแปดร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย อ่ะคนดูราวๆประมาณนั้นนะฮะ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะสำหรับเศษอัพโปเกมอนในตำนานหรือว่าเศษชมพูนะฮะแล้วก็ไอตัวโปเกบอลเนี่ยเดี๋ยวผมลองนับให้ดูนะ สิบ สี่สิบห้า แปดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะ เฮ้ยไม่ดิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะอันนี้มันหกสิบเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณแบบอันนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบบวกแปดสิบ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบมีไหมเนี่ย น่าจะสุด มันจะได้มาทั้งหมดสี่ร้อยสิบห้าลูกคนดูสี่ร้อยสิบห้าลูกนะฮะสำหรับ Master Ball นะแล้วที่เหลือก็จะเป็นของอัพเรือนี่แหละนะฮะของอัพเรือของอัพ rune ของอัพชิปนะฮะแล้วก็ได้กล่องเลือกประดับนะครับผมนะเอาเวกนะฮะอันเนี้ยใช้เยอะสุดพวกยันปานีตแล้วก็ไอตัวเนี่ย ยันเบอร์กันดีนะฮะสองอันเนี้ยใช้เยอะสุดนะครับผมนะได้มาห้าสิบกล่องเลยนะคนดูแล้วก็ของอัตราครับผมนะของอัตราก็ได้ด้วยนะฮะเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้อันนี้เป็นของรายเดือนนะอ่ะ เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาทำตัวละครใหม่ให้ดูนะคนดูนะรอทำตัวละครใหม่ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาเหมาพาร์ทให้ดูนะฮะว่าเหมาเท่าไหร่แล้วก็ได้ของรางวัลคุ้มหรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปโอนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม